สีเทาเดิมๆรถไม่มีชน ไม่ไม่มีกอ โครงสร้างไม่มีตัดต่อบอดี้ทั้งคันสวยกริบนะฮะสิ่งอันต้องมีการเปลี่ยนใหม่เนี่ยจะมีอยู่ประมาณสองอย่างถ้าเกิดตัวด้านหน้าแบตเตอรี่อันต้องเปลี่ยนกรองอากาศอันต้องเปลี่ยนเดี๋ยวตรงนี้อันจัดการให้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีด้วยนะฮะช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างจะลำบากมากนะฮะสำหรับอันคนนึงนะครับโอ้โหถ้าเกิดไม่มีรถเนี่ยอาจจะไปทำธุระหรือว่าภารกิจส่วนตัวเนี่ยยากมากนะครับแต่คราวนี้เนี่ยอันอยากจะให้ตัวเลือกสำหรับคนที่รายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตรงนี้ถือว่ากำลังเหมาะสมมากๆเลยนะฮะเพราะนั้นคันนี้อันได้มาเข้าใหม่นะครับผ่อนอยู่เดือนละ หกพัน ต่อสัญญาดอกเบี้ยโคตรถูกเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือตัวรถเป็นปี สองพันสิบเก้า คันนี้คือ SUZUKI SWIFT นะฮะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับเป็นเกียร์ออโต้ตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับสีเทาเดิมๆรถไม่มีชนไม่ไม่มีกอโครงสร้างไม่มีตัดต่อบอดี้ทั้งคันสวยกริบนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Dual Jet นะครับเกียร์ออโต้อีกหนึ่งคันที่น่าใช้เพราะว่าสำหรับตัวรถอีโคคาร์ตอนนี้ถ้าเกิดเน้นในเรื่องของแบบพิมพ์นิยมรูปทรงนิยมและก็มาตรฐานในการใช้งานนั่นก็คือจะเป็นตัว Swift นี่สามารถนับเข้าไปในเป็นตัวแบรนด์หลักของรถอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นได้นั่นคือในเทียบกับ A segment รุ่นอื่นๆนะฮะคราวนี้ให้ดูตัวด้านข้างบ้างสีด้านข้างนะครับตัวหลังคารถรอบคันไม่ได้มีการเก็บสีไม่ได้มีการล้างไม่ได้มีการขัดเคลือบนะครับเพราะว่าตรงนี้ถือว่าเราเพิ่งขับเข้ามาสำหรับในการทำคลิปให้ดูในปัจจุบันตอนนี้เลยรถเนี่ยถ้าเกิดมันล้างเนี่ยบนโลกใบนี้นะฮะรถรุ่นใดก็ตามแต่ถ้าเกิดล้างแล้วไม่สวยไม่มีสิทธิ์เกิดขึ้นครับเพราะนั้นถ้าเกิดรถที่มันล้างแล้วเนี่ยยังไงมันก็ต้องสวยอยู่ดีแต่คราวนี้วัดกันในเรื่องของตัวสภาพนั่นก็คือก่อนล้างกล้าเอามาให้ดูแบบนี้หรือเปล่าเพราะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบทำรถแบบนี้ค่อนข้างมากเพราะว่ามันจะได้เห็นตั้งแต่ในการนับหนึ่งตอนแรกว่าเฮ้ยสภาพรถที่เรากำลังจะซื้อเป็นยังไงรายละเอียดของตัวรถทั้งคันเป็นยังไงภายในภายนอกทุกอย่างเป็นยังไงมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ที่อันต้องการจะสื่อสารให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้ฟังฮะตัว Swift คันนี้เนี่ยใส่มาเป็นล้อคอสมิกนะครับสี two-tone มันจะเป็นเหมือนกับการไล่สีลุ้งนะแต่ยางเนี่ยจะเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับสิ่งอันต้องมีการเปลี่ยนใหม่เนี่ยจะมีอยู่ประมาณสองอย่างถ้าเกิดตัวด้านหน้าแบตเตอรี่อันต้องเปลี่ยนกรองอากาศอันต้องเปลี่ยนเดี๋ยวตรงนี้อันจัดการให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวรูปทรงเนี่ยหลายคนก็จะมองเหมือนว่าเป็นแบบมินิคูเปอร์นะครับซึ่งมันสามารถที่จะตกแต่งอะไรพวกนี้ให้กับตัวรถมันเหมือนในลักษณะคล้ายๆกับรถยุโรปแบบนั้นได้นะครับคราวนี้อันให้ดูตัวด้านท้ายนิดหนึ่ง สำหรับไฟท้ายเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ออกแบบใหม่นะฮะสวิตช์เนี่ยถ้าเกิดอย่างทำ fitment ตัวรถมาดีๆแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับเพราะว่าสำหรับอย่างการคัดรถหรือว่าการเลือกซื้อรถเข้ามาเนี่ยอันจะเน้นในเรื่องโครงสร้างเป็นหลักก่อนเลขไมล์เป็นหลักไว้ก่อนนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะมีการเก็บความสวยงามรถมันมีการใช้งานมาตรงนี้คือมันเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็ต้องมีการเก็บความสวยงามให้กับคุณลูกค้าทุกคนอยู่แล้วนะฮะคราวนี้จะเปิดให้ดูตัวด้านท้าย ซอกด้านท้ายตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าอันจะดูตรงนี้เป็นหลักเลยรถถ้าเกิดมีการประสบอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอุบัติเหตุในการใช้งานมาในลักษณะใดก็ตามแต่เสามีสิทธิ์ที่จะบุบหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะงอเข้าไปภายในห้องโดยสารเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยรอยเม็ดอาร์คเนี่ยมันจะมองได้แบบสองอย่างฮะนั่นคือรอยเม็ดอาร์คที่เป็นแบบฝีมือมนุษย์และเป็นรอยเม็ดอาร์คที่เป็นแบบฝีมือหุ่นยนต์นั่นก็คือจะเป็นโครงสร้างเดิมนะครับส่วนใหญ่เราจะเน้นในลักษณะอยู่ประมาณนี้ช่างไทยเก่งแต่ว่าถ้าเกิดอย่างในสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวอันเองนะฮะอันอยู่กับรถพวกนี้ทุกวันเพราะนั่นอันค่อนข้างที่จะมองออกได้ง่ายนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าอันไม่ได้เน้นในเรื่องของตัวโครงสร้างเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ ในมุมลักษณะที่เป็นตัวตนของอันเองนะครับคราวนี้อันให้ดูตัวด้านในนิดหนึ่ง ภายในสำหรับตัว Swift เนี่ยรองท็อปหรือว่า จี แอล เอ็กซ์ เนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นตัวพวง multifunction เครื่องเล่นเดิมนะครับ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ กระจกปรับไฟฟ้า Airbag เอ บี เอส นะฮะถือว่าเป็นออปชั่นพื้นฐานสำหรับตัวรถ Eco Car ที่ควรจะพึงมีนะครับและก็เบาะให้มาเป็นตัวเบาะผ้าองค์พรมอะไรพวกนี้มีทุกอย่างให้ครบทั้งหมดคราวนี้เอาแบบนี้ฮะอันเกินไปในช่วงตอนแรกก็คือจะให้ตัวรถ Eco Car ปี สิบเก้า คันนี้ผ่อนอยู่เดือนละ หกพัน ต่อสัญญาคราวนี้อันขอตั้งราคาขายเลยก็แล้วกันคันนี้อันคุยกับเจ้านายแล้วขอแบบผ่อนไม่แพงมากนั่นคือ หกพัน ต่อสัญญาสำหรับรถปี สิบเก้า กำลังไม่เป็นมาตรฐานแล้วก็ดีต่อผู้ซื้อด้วยนะครับตัวนี้ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวตัวภาษีพรบป้ายวงกลมอันจัดการดำเนินการให้ต่อให้เป็นตัวปี หกแปด ให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวป้ายทะเบียนดึงมาเป็นในจังหวัดกรุงเทพให้ตรงนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียวอันดำเนินการให้หมดนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดยังถามว่าเครดิตดีฟรีดาวได้ไหมมันฟรีดาวได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเราจะขายสวิตตัวใดก็แล้วตามแต่ที่เป็นตัวรถเก๋งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซียสนะครับหรือว่าตัวสวิตเราจะขายต่ำกว่ายอดจัดไฟแนนซ์เพื่อให้ลูกค้าทุกคนรายได้ขั้นต่ำที่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซื้อสวิตได้โดยแบบไม่ต้องใช้เงินออกรถนี่คือคอนเซปต์ที่อ่านเอาสวิตเข้ามาขายจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวนี้นะฮะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือว่า ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้ สามารถทดลองขับ Swift คันนี้ที่โชว์รูมของเราได้ด้วย อันขอเรียนเชิญ เข้ามาดูตัวจริงที่ร้านได้ สวยไม่ผิดหวัง และจัดไฟแนนซ์วันนั้นอนุมัติรู้ผลได้ทันทีแน่นอน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ